วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่จ้า วันนี้เราจะใช้เป็นพริกแกงใต้นะคะ ต้มตีนไก่ให้เปื่อยก่อนเลย อันดับแรกค่ะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมเลือดไก่ปลาเลยค่ะ นำปลาไปต้มให้สุกนะคะ เพื่อที่เราจะมาแกะใส่เครื่องแกงของเรานะ ตำหอมกระชายให้ละเอียดค่ะ โขลกลงไปเลยค่ะ กระชายใส่เยอะก็จะหอมหน่อยนะคะ พอละเอียดแล้วก็แกะเนื้อปลาลงไปโขลกให้เข้ากันนะคะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ เรามาตั้งน้ำนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่พริกแกงใต้ของเราลงไปเลย เติมด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นำเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปคนให้เข้ากันเลย ทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่นะคะ แล้วก็จะเติมข่าหั่นลงไปแล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาชูรสรสดี แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เติมกะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยตีนไก่กับเลือดไก่นะคะ ตีนไก่ที่เราต้มเปื่อยแล้วนะคะ คนให้เข้ากันสักนิดนึงนะ หอมมากเลยค่ะ เรามาทานกันเลย นี่ ตักราดลงไปในขนมจีนของเราเลยนะคะ สีสันน่าทานมากเลย ลองไปทำตามกันดูนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ